สวัสดีครับ ข้อมูลที่มีหน้าตาเป็นตัวเลขหรือว่า number แต่มีรูปแบบเป็นตัวอักษรหรือว่า text น่าจะเป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับ ที่คอยสร้างความปวดหัวให้กับคนที่ใช้ Excel อยู่ไม่มากก็น้อย ส่วนใหญ่ต้นตอของเรื่องนี้ก็มักจะมาจากคุณสมบัติของ Excel ที่เขาสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบให้กับข้อมูลได้นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลบางอย่างจะมีหน้าตาเป็นตัวเลข แต่เราไม่ได้ต้องการเอาเขามาคำนวณ ดังนั้นเราก็จะพบนะครับว่าในหลาย ๆ ครั้งก็จะมีการกำหนดให้รูปแบบของข้อมูลแบบนี้ มีรูปแบบเป็นตัวอักษรหรือว่า text เช่น ข้อมูลที่เป็นหมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขรหัสสินค้า หรืออย่างในกรณีของหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนั่นเอง และโดยเฉพาะเลยนะครับ ปัญหาแบบนี้มักจะเกิดขึ้นกับข้อมูลที่มีการนำออกหรือ Export มาจากโปรแกรม หรือระบบอื่น ๆ เพื่อเอามาใช้งานต่อใน Excel เพราะว่าในหลาย ๆ องค์กรก็จะมีการนำเอาระบบ หรือว่าซอฟต์แวร์ประยุกต์เข้ามาช่วยในการบริหารจัดการข้อมูลในองค์กร เสร็จแล้วก็อาจจะมีลักษณะของการ Export ข้อมูลจากระบบหรือซอฟต์แวร์ดังกล่าวออกมาทำงานต่อใน Excel ลักษณะแบบนี้ครับ โอกาสที่จะเจอกับปัญหาแบบนี้ก็จะยิ่งมีมากยิ่งขึ้น จาก worksheet ตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเรามีข้อมูลที่อยู่ในคอลัมน์ E หรือว่าคอลัมน์ price ซึ่งจะเป็นตัวอย่างของราคาต่อหน่วยของสินค้า ก็จะพบว่ารูปร่างหน้าตาเป็นตัวเลขครับ แต่ถ้าสังเกตอีกหน่อยก็จะเห็นว่าที่มุมซ้ายบนครับของแต่ละเซลล์ที่อยู่ในช่วงข้อมูลนี้นะครับ จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปสามเหลี่ยมสีเขียวเล็ก ๆ ปรากฏอยู่ และถ้าคลิกเข้าไปครับ ก็จะเห็นสัญลักษณ์ป้ายเตือนขึ้นมาครับ ตรงนี้ Excel กำลังพยายามบอกเราว่า มีความไม่สอดคล้องกันระหว่างข้อมูลกับรูปแบบของข้อมูลที่อยู่ในเซลล์หรือว่าช่วงข้อมูลดังกล่าวนะครับ เช่นในเคสนี้ก็คือหน้าตาเป็นตัวเลขแต่รูปแบบเป็นตัวหนังสือ ดังนั้นถ้าเราลองใช้ฟังก์ชันในการหาผลรวมของข้อมูลที่อยู่ในคอลัมน์ E หรือว่าคอลัมน์ price ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็คือข้อมูลตั้งแต่เซลล์ อี สอง ไปจนถึง อี สามสิบเก้า โดยให้ผลลัพธ์ออกมาที่เซลล์ อี สี่สิบ เรามาดูกันนะครับว่าผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไง ผมไปที่เซลล์ อี สี่สิบ จากนั้นใส่สูตรหรือว่าฟังก์ชันเพื่อหาผลรวมนะครับ ซึ่งก็คือฟังก์ชัน sum นั่นเอง เลือกข้อมูลเป็นข้อมูลตั้งแต่เซลล์ อี สอง จนถึงเซลล์ อี สามสิบเก้า ครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะได้เป็นค่าศูนย์ เนื่องจากว่า Excel ไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลที่เป็น text มาหาผลรวมให้กับเราได้นั่นเอง ทีนี้ถ้าหลังจากที่เรารู้แล้วว่าข้อมูลอยู่ในรูปแบบที่เป็น text ถ้าหากว่าเรา format ข้อมูลกลับไปเป็น number ผลการคำนวณจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ เดี๋ยวทดลองดูนะครับ ผมก็จะเลือกข้อมูลที่อยู่ในช่วงตั้งแต่เซลล์ อี สอง จนถึงเซลล์ อี สามสิบเก้า อีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากนั้นผมจะไปที่ Ribbon Home ครับ และทำการปรับประเภทของข้อมูลครับ ให้เป็นแบบ number ตอนนี้ข้อมูลเปลี่ยนประเภทจาก text ไปเป็น number แต่ก็จะสังเกตนะครับว่าที่เซลล์ อี สี่สิบ ผลการหาผลรวมโดยใช้ฟังก์ชัน sum ก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่ดีครับ นั่นเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้บอก Excel ว่ารูปแบบของข้อมูลที่อยู่ในช่วงข้อมูลดังกล่าว เป็นตัวเลขได้อย่างถูกต้องแล้วนั่นเองครับ ซึ่งในครั้งนี้ก็จะสาธิตวิธีการเปลี่ยนรูปแบบของข้อมูลจาก text ให้มาเป็นตัวเลขหรือว่า number ด้วยกัน สอง วิธีนะครับ วิธีแรกครับ ให้ไฮไลท์ช่วงของข้อมูลที่ต้องการปรับแต่งรูปแบบของข้อมูลจาก text ให้กลายมาเป็น number ซึ่งตอนนี้ก็คือค่าตั้งแต่เซลล์ อี สอง มาจนถึงเซลล์ อี สามสิบเก้า นะครับ จากนั้นจะพบว่าจะมีสัญลักษณ์รูปเครื่องหมายเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับ คลิกเข้าไปที่ลูกศรที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเลือกไปที่รายการ Convert to Number ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ข้อมูลที่เดิมหน้าตาเป็นตัวเลข แต่รูปแบบเป็นตัวอักษรก็กลายมาเป็นข้อมูลที่มีรูปแบบเป็นตัวเลขเป็นที่เรียบร้อย เราก็เลยเห็นผลลัพธ์การคำนวณถูกต้องนะครับ ต่อมาเป็นวิธีที่สองครับ สาธิตวิธีการนี้ไว้เผื่อหาเครื่องมือตามวิธีการแรกไม่เจอนะครับ เราจะแก้ปัญหานี้โดยใช้ความสามารถพื้นฐานอย่างหนึ่งของ Excel ครับ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับขึ้นไปที่ด้านบนของตารางข้อมูลกันก่อนนะครับ คุณสมบัติพื้นฐานที่ว่าก็คือการคูณครับ ยกตัวอย่างตอนนี้ครับ ค่า แปดร้อย ที่อยู่ในเซลล์ อี สอง ตอนนี้เขาเป็น text นะครับ ห้าร้อย ที่อยู่ในเซลล์ อี สาม ก็เป็น text ผมจะทดลองหาผลรวมของค่า แปดร้อย และ ห้าร้อย ที่อยู่ในเซลล์ อี สอง และ อี สาม ออกมาที่เซลล์ เอช สอง ดูนะครับ โดยใช้ฟังก์ชัน sum เหมือนเดิม ผลลัพธ์ที่ได้ตอนนี้ก็คือได้ค่า ศูนย์ เนื่องจาก Excel เข้าใจว่านี่คือข้อมูลแบบ text หลังจากนั้นผมจะลองใช้คุณสมบัติการคูณ ซึ่งก็คือเอาตัวเลขที่อยู่ในคอลัมน์ quantity หรือว่าคอลัมน์ F ไปคูณกับข้อมูลในคอลัมน์ price หรือว่าคอลัมน์ E โดยให้ผลลัพธ์ออกมาที่คอลัมน์ G หรือว่า total นะครับ เช่น คู่แรกครับ ผมก็จะไปที่เซลล์ จี สอง ครับ เพื่อหาผลคูณระหว่างค่าในเซลล์ อี สอง และค่าในเซลล์ เอฟ สอง ครับ คลิกเลือกเซลล์ อี สอง พิมพ์เครื่องหมายดอกจัน คลิกเลือกค่าในเซลล์ เอฟ สอง คอย Enter นะครับ ตอนนี้ก็จะพบว่าหลังจากที่มีการเอาค่าในเซลล์ อี สอง มาคูณกับค่าในเซลล์ เอฟ สอง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบของตัวเลข ดังนั้นวิธีการเปลี่ยนข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบตัวอักษรให้กลายมาเป็นตัวเลขวิธีที่สองก็คือเราจะเอาค่าหนึ่งไปคูณกับค่าของข้อมูลที่อยู่ในช่วงตั้งแต่ อี สอง จนถึง อี สามสิบเก้า แล้วหลังจากนั้นรูปแบบของข้อมูลก็จะถูกเปลี่ยนจาก text ให้มาเป็นตัวเลขหรือว่า number โดยอัตโนมัติครับ วิธีการทำแบบนี้นะครับ เราจะหาเซลล์ว่างๆสักเซลล์หนึ่งครับ เช่นเซลล์ ไอ หนึ่ง ครับ แล้วพิมพ์ค่าหนึ่งลงไป จากนั้นทำการ Copy ค่าหนึ่งในเซลล์ ไอ หนึ่ง นี้ไว้ครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Copy ครับ เสร็จแล้วครับ เลือกข้อมูลตั้งแต่เซลล์ อี สอง ลงไปจนถึงเซลล์ อี สามสิบเก้า ตอนนี้สังเกตว่าที่เซลล์ อี สี่สิบ ผลการทำงานของฟังก์ชัน sum เป็นศูนย์อยู่นะครับ เพราะว่าข้อมูลยังเป็น text อยู่ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะได้เห็นตัวเลขนี้มีการเปลี่ยนแปลงครับ หลังจากนั้นเราจะทำการวางค่าของตัวเลขหนึ่งที่เรา Copy มาเมื่อสักครู่ โดยใช้วิธีการวางแบบพิเศษลงไปในช่วงของข้อมูลที่เราได้เลือกไว้ โดยการคลิกเมาส์ขวาครับ หลังจากนั้นเลือกคำสั่ง Paste Special ครับ ที่กรอบโต้ตอบ Paste Special เราจะเลือกตัวเลือกเป็น multiply นะครับ หมายความว่าให้นำค่า หนึ่ง ที่เราได้ copy มาไปคูณกับค่าที่อยู่ในเซลล์ใดๆก็แล้วแต่นะครับที่เราได้เลือกไว้ เพราะฉะนั้นการวางตรงนี้จึงไม่ใช่การวางข้อมูลที่ copy มาลงไปแทนที่ข้อมูลเดิม แต่เป็นการนำเอาค่าที่เรา copy มาคูณเข้าไปกับค่าที่อยู่ในเซลล์ใดๆ ที่อยู่ในช่วงของข้อมูลที่เราได้เลือกไว้นะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่ง คูณกับค่าใดๆ ก็ได้ผลลัพธ์เป็นค่านั้นๆ และข้อมูลก็จะถูกแปลงจากตัวหนังสือให้กลายเป็นแบบตัวเลขหรือว่า number โดยอัตโนมัตินั่นเอง กดโอเคครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ข้อมูลได้กลายมาเป็นข้อมูลแบบตัวเลข และผลลัพธ์การทำงานของฟังก์ชัน sum ที่เราได้ใส่ไว้ก่อนหน้านี้ในเซลล์ อี สี่สิบ มีผลการคำนวณที่ถูกต้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ไว้ยังไงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับในครั้งนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ